ครั้งก่อนนะคะคุณครูมอบหมายงานให้ทำก็คือจะมีส่วนของแบรนด์สินค้า ใช่ไหมคะ มีแบรนด์แล้วก็ สติกเกอร์ใช่ไหมคะเดี๋ยวครูจะทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ทวนการใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาดูน้องๆ สวัสดีครับผมนายปรเมศ รำเทียเป็นหัวหน้ากลุ่มแกนนำเยาวชน ของโครงการ Young Kids for Change ที่นำเสนอโครงการพระปกเกล้าและได้ทุนการเรียนการศึกษามาให้เด็ก ในสถานพินิจจำนวน 25 คน แบ่งเป็นออก 4 รายวิชาชีพ วิชาชีพแรกคือช่างตัดผมช่างแอร์ ช่างไฟฟ้าซ่อมบำรุงและสื่อออนไลน์ครับซึ่งวันนี้เป็นการเรียนการสอน ของรูปแบบการเรียนสื่อออนไลน์ คือลักษณะกิจกรรมที่ 3 ครับคือการเรียนและการติดตามและประเมินผลและการลงมือปฏิบัติจริง เราก็จะเห็นนะครับน้องๆทั้ง 7 คนได้เรียนรู้จริงและได้ลงมือและตั้งใจเรียนกับคุณครูที่วิทยาลัยเทคโนโลยีสารพัดช่าง ได้สอนผ่านสื่อออนไลน์ระบบซูมนะครับ วันนี้เราก็จะมาดู น้องๆที่เรียน ซึ่ง เป็นรูปแบบกิจกรรมที่ 3 ที่น้องๆได้เรียนรู้และ ได้เริ่มครับกิจกรรมที่ 4 กิจกรรมที่ 5 ก็จะตามมาเรื่อยๆซึ่งวันนี้เป็นกิจกรรมที่ 3 การเรียนรู้และการลงมือปฏิบัติจริง ผ่านระบบซูมและสื่อออนไลน์ที่ครู ทางวิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมาได้ ออนไลน์สอนน้องๆรูปแบบออนไลน์นะครับ ทางเราจะมีทั้ง2รูปแบบคือออนไลน์และ onsite แต่วันนี้จะเป็นรูปแบบออนไลน์เพราะว่า onsite ครูเข้ามาสอนแล้ว ซึ่งการเรียนของเราจะอยู่ในรูปแบบ 75 ชั่วโมงครับคือ เก็บชั่วโมงไปเรื่อยจนถึง 75 ชั่วโมงแล้วก็ เรียนครบก็จะได้ใบประกาศนียบัตรที่ครูออกให้และ สามารถนำไปประกอบอาชีพได้หลังปล่อยตัวครับ ครับผมอันนี้คือการเรียนการสอนแบบสื่อออนไลน์ซึ่งครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องการตัดแต่งรูปภาพและ โปรแกรมต่างๆซึ่งน้องๆก็มีส่วนร่วมและความเข้าใจ และผลสุดท้ายครูจะให้ส่งงานทุกคนและประวัติส่วนตัวทุกคนไปให้ครูเพื่อจะจบ หลักสูตรนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทางโครงการพระปกเกล้าที่ ให้โอกาสและให้ทุน มาให้ ทางผมได้จัดโครงการฝึกอาชีพให้กับเด็กและเยาวชนในสถานพินิจทั้ง 4 วิชาชีพครับ
นี่เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้ท่านอาจารย์กำลังมา recheck แล้วก็มาทบทวนกับน้องที่เป็นตัวแทนของวิชา นวดแผนนะฮะนวดแผนไทยนะครับเราก็จะเห็นตอนนี้น้องๆเขากำลังทบทวนเนื้อหาทั้งหมดนะครับ นะฮะ
แล้วตอนนี้วางตั้งเท้าตรงๆค่ะทวนตอนนี้เรากำลัง ติวน้องที่ว่าจะเป็นแกนของนวดแผนไทยนะคะแกนนำนะคะแล้วเราก็จะ
แกนนำ
น้องนี่เป็นตัวแทนแกนนำที่จะนวด
ครับ
ในท่านวดของนวดฝ่าเท้าเพื่อสุขภาพ เราทวนขั้นตอนกันนะคะ
แล้ว เรามาทบทวนขั้นตอน
ทบทวนขั้นตอน
ซึ่งจริงๆแล้วตัวของน้องเองก็ปฏิบัติมาถึงขั้นตอนที่สามารถที่จะขั้นตอนที่4แล้วก็
ค่ะ ขั้นตอนที่4แล้ววันนี้เราเพิ่มขั้นตอนที่5ไปแล้วนะคะแล้วอาทิตย์ต่อไปเราถึงจะมาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ ในฐานะเป็นอาจารย์ผู้สอน ในส่วนของน้องๆที่เรียนวิชานวดแผนไทยนะฮะอาจารย์ประเมินเบื้องต้นเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อนักเรียนที่เรียนนวดแผนไทยนะคะก็ ตั้งใจเรียนดีและก็จำท่าได้นวดได้ค่ะ
ครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อกมลชัยนะครับ
นี่คือตัวแทนเยาวชนของตัดผมของนวดแผนไทยใช่ไหมครับผมเราจะเห็นว่าตัวน้องเองเนี่ยอาจารย์ประเมินทักษะของน้องเป็นยังไงบ้างครับเรื่องการเรียน
ก็ทักษะของน้องก็ น้ำหนักก็ได้ค่ะขั้นตอนการนวดก็ได้ดีค่ะเพราะเขาน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของกลุ่มนวดแผนไทยเพื่อสุขภาพค่ะเป็นนวดฝ่าเท้าค่ะ
ไง ครับฝากด้วยนะครับว่าเราเป็นตัวแทนของกลุ่มนวดแผนไทยก็ถ่ายทอดต่อให้เพื่อนๆในรุ่นต่อไปนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ยากไหมวิชานวดแผนไทย
ก็ไม่ค่อยยากครับก็หัดเรียนรู้เอาครับ
หัดเรียนรู้นะครับมันอยู่ที่ประสบการณ์
ครับ
เราจะทำซ้ำๆค่ะทำซ้ำๆเราก็จะจำท่าได้ค่ะ
นะครับ ใช่ไหมครับ นี่ครับของวิชาในส่วนของการเรียนตัดผมในโครงการ Young Kids for Change ที่เราได้งบประมาณมาจากสถาบันพระปกเกล้าแล้วก็ในการเรียนวิชาชีพตัดผมกับกลุ่มที่น้องๆในสถานพินิจนะครับได้สมัครเรียนมาจำนวนนะฮะ6 คนนะครับแล้วก็จะไปถ่ายทอดต่อสู่เพื่อนสู่น้องนะครับแล้วก็ถ่ายทอดต่อแบบเพื่อนสู่เพื่อนนะครับในการเรียนเนี่ย ท่านอาจารย์ใน วิทยาลัยสารพัดช่างนครราชสีมาหรือตอนนี้เปลี่ยนเป็นวิทยาลัยเทคนิคนครโคราชนะครับก็เราจะเห็นได้ว่าท่านอาจารย์ในการสอนวิชาตัดผมเนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการปฏิบัติส่วนทฤษฎีเนี่ยเราได้สู่กิจกรรมที่1ไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าน้องๆที่เรียนเนี่ยได้ผ่านกระบวนการการเรียนทฤษฎีและตอนนี้เข้าสู่ในกระบวนการปฏิบัติจะเรียนถามท่านอาจารย์ในส่วนของวิชาตัดผมครับว่ากลุ่มน้องๆที่เรียนวิชาตัดผมเนี่ยปัญหาอุปสรรคหรือแนวทางในการปฏิบัติของน้องถ้าท่านอาจารย์ประเมินวัดผลแล้วคิดว่าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ไหนครับ
ตอนนี้ครับถ้า 100% ก็ประมาณ 80% ทีนี้ 20% ก็จะเหลือแค่เก็บรายละเอียดด้านบนเฉยๆครับน้องมีความตั้งใจในการเรียนเกี่ยวกับพวกวิชาตัดผมชาย บอกแนะนำขั้นตอนก็จำได้ เร็วขึ้นมี
จริงๆหลักในการเรียนตัดผมเนี่ยจะมีหัวใจสำคัญอยู่กี่ประเด็นครับ
คือจริงๆก็ต้องจำเกณฑ์แต่ละทรงให้ได้นะครับเกณฑ์แต่ละทรงผมแล้วก็รู้จักการใช้อุปกรณ์ ทีนี้เราก็ตัดผมได้แล้วครับแต่หลักๆก็คือต้องจำเกณฑ์ทรงผมแต่ละทรงให้ได้ ว่าสมมติลองทรงสูง ด้านข้างก็จะถ่ายถึงแค่ขมับด้านหลังก็กึ่งกลางใบหู ก็จะเรียกว่าการตัดผมรองทรงสูง เนี่ยครับถ้าจำพวกนี้ได้ก็ตัดผมได้ครับ
เราก็จะเห็นว่าทักษะการเรียนรู้ที่เริ่มต้นมานะครับจากน้องๆกลุ่มสถานพินิจที่เลือกเรียนวิชาตัดผมเนี่ยเราจะเห็นการพัฒนาที่เขาพัฒนาขึ้น
ต่อเนื่องเลยครับใช่ครับผม ก็มีแนะนำเพื่อนๆสามารถแนะนำเพื่อนๆได้ด้วยนะครับตอนที่น้องๆมาเรียน
ตอนนี้เราจะเห็นนะครับว่าตัวน้องเองสามารถอธิบายขั้นตอนได้นะครับว่า step ที่ 1 เป็นยังไงจนถึงการตัดผมหลายๆทรงที่ท่านอาจารย์ได้สอนไปนะครับตอนนี้